สวัสดีครับ วันนี้พามาชมงานของดีอำเภอปราสาท วันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับวันนี้ งานมีตั้งแต่วันที่ เจ็ด ถึง สิบสี่ ธันวาคมนะครับ เชิญชมบรรยากาศครับ
แกบบอบแกบบอบ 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 แกบบอบแกบบอบ
ซุ้มของตำบลต่างๆครับ สวยงาม เดี๋ยวพาไปชมกันนะครับ
ของดีเมืองสุรินทร์ The best of Surin food you know Amazing สุดสุด Very good จะงันจะงัน ใครใครเขารู้กัน สุดยอดอาหารพื้นเมืองเขาแม่ ไปนาไปจับกบ จับกบมาตัวใหญ่ๆ เตรียมเครื่องสมุนไพร ขาดใครใบมะกรูด เอายัดใส่หัวยัดใส่ตูด สูตรใครก็สูตรมัน ไม้หนีบแล้วคีบใส่ ย่างไฟในพอกลางกลาง กินบางแกลมบาง รสชาติละมุนละไม สุดยอดอาหารไทย กบอย่าใส่แกบอบ มามากินแกบอบ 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 กบยัดใส่ ใครใครใครทำเธอท้อง ไปนาไปจับกบ จับกบมาตัวใหญ่ๆ เตรียมเครื่องสมุนไพร ข่าตะไคร้ใบมะกรูด เอายัดใส่หัวยัดใส่ตูด สูตรใครก็สูตรมัน ไม้หนีบแล้วคีบใส่ ย่างไฟเนี่ยพอกลางกลาง กินบางแกลมบาง รสชาติละมุนละไม สุดยอดอาหารไทย โกบยัดใส่แก้บอบ มามากินแก๊บบอบ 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 กบยัดใส่ ใครใครใครทำเธอท้อง มามากินแก๊บบอบ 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 กบยัดใส่ ของดีเมืองสุรินทร์
ไปพักผ่อนก่อนเข้าเข้าข้างในก่อนแล้วก็ที่พักผ่อน หมายเลขเราจะประกาศเราจะเรียกชื่อตามหมายเลขที่เรา เขารอ อ่า keyword ที่คุณได้ ไม่สอง ได้หมายเลขห้าโอท็อปค่ะ
แก๊บบอบแก๊บบอบ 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 ของดีเมืองสุรินทร์ The best of Surin food you know Amazing สุดสุด Very good จะงันจะงัน ใครใครเขารู้กัน สุดยอดอาหารพื้นเมืองเขาแม่ ไปนาไปจับกบ จับกบมาตัวใหญ่ๆ เตรียมเครื่องสมุนไพร ข่าตะไคร้ใบมะกรูด เอายัดใส่หัวอย่าใส่ตูด สูตรใครก็สูตรมัน ไม้หนีบแล้วคีบใส่ ย่างไฟในพอกลางกลาง กินบางแกล้มบาง รสชาติละมุนละไม สุดยอดอาหารไทย กบอย่าใส่แก๊บบอบ มามากินแก๊บบอบ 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 กบยัดใส่ ใครใครใครทำเธอท้อง ไปนาไปจับกบ จับกบมาตัวใหญ่ๆ เตรียมเครื่องสมุนไพร ข่าตะไคร้ใบมะกรูด เอายัดใส่หัวอย่าใส่ตูด สูตรใครก็สูตรมัน ไม้หนีบแล้วคีบใส่ ย่างไฟเนี่ยพอกลางกลาง กินบางแกลมบาง รสชาติละมุนละไม สุดยอดอาหารไทย กบอย่าใส่แก๊บบอ มามากินแก๊บบอบ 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 กบยัดใส่ ใครใครใครทำเธอท้อง มามากินแก๊บบอบ มามากินแก๊บบอบ มามา กินแก๊บบอบ กบยัดใส่ ของดีเมืองสุรินทร์ แก๊บบอบแก๊บบอบ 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 ของดีเมืองสุรินทร์ The best of Surin food you know Amazing สุดสุด Very good จะงันจะงัน ใครใครก็รู้กันสุดยอดอาหารพื้นเมืองเขาแม่ ไปนาไปจับกบ จับกบมาตัวใหญ่ๆ เตรียมเครื่องสมุนไพร ข่าตะไคร้ใบมะกรูด เอายัดใส่หัวอย่าใส่ตูดสูตรใครก็สูตรมัน ไม้หนีบแล้วคีบใส่ ย่างไฟในพอกลางกลาง กินบางแกลมบาง รสชาติละมุนละไม สุดยอดอาหารไทย กบอย่าใส่แก๊บบอบ มามากินแก๊บบอบ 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 กบยัดใส่ ใครใครใครทำเธอท้อง ไปนาไปจับกบ จับกบมาตัวใหญ่ๆ เตรียมเครื่องสมุนไพร ข่าตะไคร้ใบมะกรูด เอายัดใส่หัวยัดใส่ตูด สูตรใครก็สูตรมัน ไม้หนีบแล้วคีบใส่ ย่างไฟเนี่ยพอกลางกลาง กินบางแกลมบาง รสชาติละมุนละไม สุดยอดอาหารไทย กบอย่าใส่แกบอก มามากินแกบอบ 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 กบยัดใส่ ใครใครใครทำเธอท้อง มามากินแกบอบ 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 กบยัดใส
กบกุ้งเต้น
่ ของดีเมืองสุรินทร์
ของดีปราสาทของแท้เลย
เจอแล้วครับของดีอำเภอปราสาทแก๊บบ๊อบกบยัดไส้
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ ยำเขียบ
แซ่บส้มตำ ส้มตำแซ่บมากฝากร้านมาด้วยแล้วกันนะครับผมทานแล้วครับเมื่อวานนี้ แซ่บอีหลีเด้อ
สวัสดีครับ โอ้นี่ครับพี่หวาน <laughs> ครับ สวัสดีครับ นานาวงเดอะตา <laughs> เริ่มแสดงกี่โมงครับ นะครับเล่นทุกวันไหมครับ ทุกวันนะครับเนาะ ประมาณทุ่มหนึ่งเนาะ โอเคครับ ถึงสิบสี่นะครับ
เมืองสุรินทร์
<laughs>
The best of Surin food you know Amazing สุด
เครื่องดื่มบริการอ่า
Very good จะไงจะไง
ครับผม โอ้ย
ใครใครก็รู้กัน
พี่เสือสวัสดีครับ พี่ใหญ่มานั่งฟังดนตรีได้นะครับเนี่ย มีโต๊ะเก้าอี้สบายมีอาหารมีเครื่องดื่มบริการนะครับ
มาตัวใหญ่ๆ เตรียมเครื่องสมุนไพร ข่าตะไค ร้ใบมะกรูด เอายัดใส่หัวอย่าใส่ตูด สูตรใครก็สูตร
ลี่ยนไป ในหัวใจฉันเศร้า เสมอ พยายามชี้เชยโปรดเถิดนากลับมาพบกัน สิ่งสุดท้ายคือเธอ